บอมรถบ้านวันนี้สวัสดีครับ มาอยู่กับ Vigo Prerunner ตอนนี้ 4 ประตูตัวยกสูง เปิดราคาแล้วเราอยู่ที่ 239,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 5,200 เครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีทุกอย่างครับ ได้ VN Turbo ได้เครื่อง 2005 ปี 2010 เดี๋ยวพามาชมรอบคันนะครับ นี่จัดทรงล้อแม็ก ล้อแม็กสวยๆครับนี่ คัดทรงคัดซีสวยนะครับ คัดทรงคัดซีล้อ ลึกๆนี่ได้ Prerunner มีแม็กไลเนอร์ให้ครับ ข้างหลัง เป็นตัว E นี่เปิด ประตู ขึ้นได้ปกติครับ นี่มาดูรอบคันฝั่งนี้ สีสวยๆรอบคันเลยครับคันนี้ ได้ตัวยกสูง Prerunner สีสวยๆสีสันสวยงามนะครับ สีออกเทาเข้มๆจะเป็นเทาเข้มๆ ได้ Prerunner VN Turbo ภาษีไม่ขาดครับภาษีต่อถึงปีหน้าเลย เดี๋ยว มาฟังเสียงสตาร์ทนะครับนี่กุญแจได้เป็นดอกแบบนี้เลยครับ นี่ กุญแจล็อกได้นะครับล็อกได้ ใช้งานได้ปกติครับเซ็นทรัลล็อกใช้ได้ปกติ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงสตาร์ทนะครับ มาฟังข้างในครับ มาฟังข้างในเลยครับ โอ้ นี่ครับ ไมล์อยู่ที่180,000นะครับ แอร์หนาวแอร์เย็นเจี๊ยบมีจอให้ด้วย เกียร์ปกตินะครับเกียร์ ไม่180,000เครื่องนิ่งๆนะครับ อันนี้ติดฟิล์มใหม่รอบคันเลย ติดฟิล์มใหม่รอบคัน กระจกไฟฟ้าใช้ได้ปกติครับ ไปชมห้องเครื่องข้างหน้านะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่ ได้เครื่องแบบนี้ไปครับ เครื่อง 2005 ครับ มีจมูก คานเดิมๆเลยนะครับนี่หน้าเดิมๆเลย LR อยู่ครบ เลขอะไรอยู่ครบนี่ LR อยู่ครบ มี ABS ให้ด้วย ชักไอดูไอ นี่ ไม่มีไอนะครับ ไม่ควัน เครื่องเดิมๆครับ ไม่ได้ remap เครื่องเดิมๆเลย แต่งแค่ล้อแม็กเฉยๆครับ ไม่ได้แตะเครื่องไม่ได้อะไร เป็นเครื่องเดิมๆเลย เอาไปใช้งานพร้อมใช้งานเลยครับคันนี้ นี่ครับนี่ Toyota Vigo Prerunner นะครับ 4 ประตูตัวยกสูง VN Turbo เครื่อง 2005 ครับ ปี 2010 นี่ราคา 239,000 บาท สีสวยๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลย นี่ครับ ข้างหลังเดิมๆ หน้าเดิมๆครับ ภาษีไม่ขาด นี่ครับ ยาง ล้อสวยๆครับ ล้อสวยๆเลยนะครับ ภายในพาไปชมภายใน นี่ครับ ได้เบาะหนังสีดำดูๆเลยครับ สะอาดมากครับ ไม่ขาดนะครับ เบาะไม่ขาด เกียร์ธรรมดาแอร์เย็น ไม่แค่180,000กระจกไฟฟ้าใช้ได้ปกติ ติดฟิล์มใหม่รอบคัน นี่เพิ่งติดฟิล์มใหม่รอบคันเลย ข้างหลังก็ไม่มีขาดนะครับ เบาะไม่มีขาดเลย ได้เดิมเลยนะครับคันนี้ เบาะหนังสวยๆเดิมเลยนะครับเดิม เดิมเลยนะครับเม็ดอาร์คสวยๆหน้าก็ได้เดิม ปรับกระจกได้ด้วยนะครับ รอบเดินปกตินะครับรอบเดินปกติ พวงมาลัยก็ นะครับรอบ ประมาณนี้นะครับ